สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 2 เดือน 9 2024 นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี IVL GPSC AWC Delta EA PTT BDMS PTTEP KBANK แล้วก็ CPALL ตามลำดับนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อน เซตนะ ก็เปลี่ยนสีนะ จากสีแดงเป็นสีเขียว ราคาของเซตก็อยู่ในกรอบนะ ยังอยู่ในกรอบอยู่นะ ยังไม่หลุดนะ ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ก็ยังเป็นขาขึ้นใน time frame 1 ชั่วโมงนะ แต่ใดๆก็ตามนะ แท่งราคาใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย 3 แท่งสุดท้ายเนี่ย ตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วก็ 4 โมงเย็นเนี่ย เป็นแท่งสีแดงนะ ยังไว้ใจไม่ได้นะ ยังไว้ใจไม่ได้นะสำหรับตัวเซ็ตถ้าหลุดนะ มีโอกาสนะ ถ้าหลุดตรงนี้นะ มีโอกาสลงมาที่ 1,347 ได้นะแต่ว่ามันเป็น sideway เนาะใน time frame day ก็ลุ้นขอให้มันขึ้นไปแล้วกันนะ ขอให้ขึ้นไปตรงนี้ได้ ทดสอบตรงนี้เนี่ย แนวต้านตรงเนี้ย แล้วค่อยลงมามันจะได้จบสวยๆหน่อยนะ ลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นไปต่อก็ว่ากันไปนะโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้น most active 10 อันดับกันบ้างนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว IVL ตัวนี้ลบไป 0.9 บาท หรือคิดเป็น 5% นะ แล้วก็แท่งราคาเนี่ย เป็นสีแดงแบบนี้ ไม่ค่อยงามนะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มีโอกาสลงมานะ IVL มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับนะ เห็นไหม ถ้าสังเกต เนี่ย สีแดงก็ลงมาเรื่อย เห็นไหม สีแดง จนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีอะนะ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่โหลงแรงมาก ลงมา 5% นั่นหมายความว่ามีโอกาสลงมาทดสอบที่ 15.90 บาท ได้สูงนะ มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 15.90 บาท สูงเลยนะ ใครที่มีหุ้นนะ ถ้าซื้อตั้งแต่ 15.90 บาท ขายทำกำไรออกก่อนนะ ขายทำกำไรออกก่อนนะ ตัวถัดมามาดู GPSC เดี๋ยวเราวาดกันใหม่เลย แนวรับแนวต้านเนี่ย แนวต้านขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไม่ผ่าน ส่วนแนวรับอยู่ตรงนี้คือ 35 บาท 75 สตางค์แนวต้าน 42 บาทนะ แล้วแท่งราคาล่าสุดเป็นสีแดงนะ สีแดง 2 แดงแบบนี้ก็ใจเย็นๆนะ ใครที่ยังไม่มีหุ้นใจเย็นๆอย่าพึ่งรีบร้อน อย่าพึ่งรีบเข้าไปรับนะ เห็นบอกว่าเฮ้ยโอ้มันลงมาละใส่ก่อนอะไรเงี้ยใจเย็นนะ ใจเย็นรอดูแถวๆนี้ ถ้าเป็นผมนะ แนะนำให้รอดูแถวๆนี้ดีกว่า 35 บาท 75 สตางค์ 37 บาท 50 สตางค์เนี่ย รอโซนเนี้ยนะ เพราะว่าอะไร คือมันเป็นแนวรับ มันเป็นแนวรับแบบเนี้ย คือมันก็make sense ที่ว่าลงมาแล้วเด้งได้ ใช่ไหม ถ้าจะมาซื้อตรงนี้เนี่ยอ่ะ ไม่คุ้ม เนี่ย อีกนิดเดียว ชนแนวต้าน แล้วถ้าซื้อเข้าไปหลุดมาตรงเนี้ย โดน 8 ได้ 4 ไม่คุ้มถูกปะเพราะฉะนั้น GPSC รอก่อนนะ ใจเย็นๆ ตัวถัดมา โอ้โห AWC เหมือนที่เราวาดไว้เลยนะ เหมือนกับแผนที่เราวาดไว้เลยนะ ก็คือว่า เฮ้ย เขามีโอกาสเนี่ย โดนตบที่บริเวณตรงนี้เห็นไหม เพราะว่ามันเป็นแนวต้านนะ มันเป็นแนวต้านขึ้นมาโป้ง โดนตบเรียบร้อย วันศุกร์ที่ผ่านมา confirm ว่าฉันจะจบการเด้งแล้ว เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันมีสองแดงเห็นไหมสองแดงปุ๊บลงต่อสองแดงปุ๊บลงต่อ อย่างน้อยๆมันมีโอกาสลง ดังนั้นไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อ รอดู2บาท88นะ3บาทโซนเนี้ยรอดูก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ pattern ของเขาเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเห็นไหมเนี่ยไม่ทำ high ด้วยเห็นปะถ้าเราวาดโครงสร้างปึ้ง มีโอกาสลงมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็มีโอกาสหลุด low ด้วย เพราะว่าอะไร อันนี้มันเป็น high เป็น low ไหม lower high lower low lower high มีโอกาส lower low ถูกปะสำหรับตัว AWC หรือถ้ามันจะเป็น sideway ก็มันก็ต้องลงมาทดสอบที่2บาท88 แล้วไม่ผ่านแล้วมันค่อยเด้งขึ้นไป ดังนั้นนะใครที่ซื้อตั้งแต่2บาท88 3บาท ตอนนี้คุณยังมีกำไร 10%ขายเอาก่อนนะขายเอาก่อนนะถัดมาเดลต้าฆ่าไม่ตายจ้า <laughs> เดลต้านะ ก็อย่างที่บอกไปนะสำหรับใครที่ตามช่อง Money Better Delta นี่เป็นหุ้นที่เรามองว่าค่อนข้างดีแล้วก็ชนะตลาด ชนะตลาดยังไงคือมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นไงนะโอเคสำหรับตัวเดลต้าวันศุกร์นี้ขึ้นมา 1.43% นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปต่อ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน 112 แนวต้าน 112 คือตรงไหน เอามาจากไหนไม่ได้มั่วนะ นี่ไง คือตรงนี้เห็นไหม มันเคยขึ้นไปแล้วก็โดนตบลงมา ก็เป็นแนวต้านถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อ้างอิงอันเดิมนะ ถ้ารอบนี้สามารถผ่าน 112 ไปได้ แนวต้านถัดไปคือตรงไหน นี่ไง 118บาท50 สตางค์ก็คือ 2 ยอดเนี้ย ที่ 2 ยอดเนี้ยนะ ถ้ามาถึงตรงเนี้ย แนะนำว่าขายทำกำไรออกก่อน เพราะว่าอะไร มีคนติด 2 ยอดเลยนะ มีคนติด 2 ยอด เป็นแนวต้านค่อนข้างแข็งนะ เป็นแนวต้านค่อนข้างแข็ง แต่ว่าถ้าคุณแบบ เฮ้ย โอ้ไม่อยากขายว่ะ ไม่อยากขายเพราะทุนดีเหลือเกิน ซื้อมาตั้งแต่ 63 64 บาท ไม่อยากขายก็ไม่เป็นไร ถ้าขึ้นไปทดสอบ 112 ผ่านได้ ทดสอบ 118 ผ่านไม่ได้แล้วคุณจะรอมันย่อมาก็ไม่เป็นไร ถือได้นะ เพราะว่าถ้าคุณทุนดีนะ แต่ว่าถ้าคุณซื้อแบบทุน 80 บาท 90 บาทเนี่ย ถ้าถึงเนี่ย เทคก่อนนะ ถัดมา EA แนวโน้มขาลงนะ วันศุกร์ confirm ว่าเป็น 2 แดง นี่ 2 แดงนะ time frame 1 ชั่วโมงนี่ 4 แดงมาแล้ว มีโอกาสลงนะ มีโอกาสลงต่อ อย่างน้อยๆก็ต้องลงมาทดสอบอีตรงนี้แหละวะ ถูกปะอีตัวแนวรับเดิมเนี่ย ที่มันลงมาปุ๊บจิ้มปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆ6.45 บาท มันต้องลงมาทดสอบ แต่ถ้าหลุดแล้วหลุด5.85 บาทเนี่ย คือจบข่าวแล้วนะ EA นะ ถ้าหลุด6.45 บาท ลงมาทดสอบตรงนี้ ยังหลุดอีกก็คือจบเกมนะ ขายทำกำไรอย่างเดียวนะ ถัดมา PTT เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ตอนนี้ทำตัว sideway up ละทำตัว sideway up ละ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ารายใหญ่ยังอยู่นะ แต่ว่า RSI เนี่ยวกกลับลงมา ก็ยังถือได้แหละ ถ้ายังไม่หลุด 32.75 บาทนะ ยังไม่หลุด 32.75 บาทก็ยังถือต่อไปได้สำหรับตัว PTT แนวต้าน 34 นะ ถัดมา BDMS BDMS ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น คนที่มีหุ้นก็ถือต่อไป ทั้งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นะ ถือไปนะ วาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้ 27 บาทนะ 27 บาท แนวต้าน 29.50 บาท 30 บาท ตามลำดับ ถัดมา PTTEP ขายเอาก่อนนะ PTTEP รอดูที่ 137 139 รอดูโซนนี้ดีกว่า เข้าไปตอนนี้ไม่คุ้มนะ เข้าไปตอนนี้ไม่คุ้ม รอก่อนเนาะ ตอนนี้มันเป็น sideway down อ่ะ sideway down รอก่อนนะ ถัดมาเจ้าตัว KBank เอ้ย KBank หลังจากชนแนว ต้านที่ให้ไปนะ145บาท50สตางค์ เปลี่ยนสีเลยเว้ยขอดู1ชั่วโมง1ชั่วโมงชนโป้ง ย่อมีโอกาสย่อลงมาตรงนี้นะ141 140บาทโซนเนี้ย ถ้าหลุดตรงนี้นะถ้าหลุดตรงนี้สำหรับเจ้าตัว KBank อาจจะมีการย่อแรงหน่อยแต่ถามว่าเปลี่ยนแนวโน้มไหมไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้าหลุด141 140เนี่ยอาจจะมีการย่อแรงหน่อยเพราะว่าอะไรคืออีรอบเนี้ยมันขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้ถูกไหม121บาท แล้วก็ทำไฮจุดสูงสุดตรงนี้คือตรงนี้ ขึ้นมา 19% ละเกือบ 20% ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีย่อบ้าง เห็นไหมเหมือนรอบเนี้ยมันขึ้นมันก็ต้องมีย่อบ้างดังนั้นเรารอนะ ถ้าแบบวัน เดี๋ยวผมให้เป็นตัว ตรงนี้ ตัว trigger นะถ้ามันหลุดตรงบริเวณ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ เป็นสีเขียวแล้วกัน โป๊ะ142บาท50สตางค์นะถ้าหลุดตรงนี้มันจะเป็น2แดง2แดงหมายความว่าอะไรมีโอกาสย่อแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงนะมีโอกาสย่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นนะรอรับ ไอ้เจ้าตัว KBank เนี่ย จุดแนวรับแรกก็135 134โซนเนี้ย นะก็รอดูอีกทีหนึ่งนะ ถัดมา พระเอก KBank ผ่านไปแล้วตัวพระเอกถัดมาคือ CPALL CPALL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะโอ้โหสวยสดงดงามแต่ระวังนะระวัง CPALL เนี่ย คือมันมีแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงคือโซนเนี้ยเห็นไหม61 บาทเนี่ยมีคนติดเยอะนะ61 62เนี่ยมีคนติดเยอะดังนั้น มันมีโอกาสขึ้นต่อแหละแต่ว่าเฝ้าระวังหน่อยนะแนวต้าน61 บาท62 บาท ส่วนใครที่มีหุ้นแล้วนะตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่58บาท50สตางค์นะ58บาท50สตางค์นะครับโอเคก็ครบถ้วนนะ Most Active 10 ตัว หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ค่าคอมแบบ VIP นะก็สามารถเปิดบัญชีเทรดไม่ว่าจะเป็นหุ้น TFEX ได้กับทางบลจ.พายนะครับสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณก็จะสามารถ มีเขาเรียกอะไรนะผมก็จะมีกลุ่มนะกลุ่มของที่ โคกับทางบลจ.พายเนี่ยก็จะมี วิเคราะห์แนวโน้มหุ้นให้นะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ